เชน ณัฐวัฒน์เผยภาพแพร พิไลรัมภา ลองชุดเจ้าสาวแล้วสวยงามอย่างไทยค่ะ ล่าสุดเชนคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานอย่างสาวแพร ฝ่ายชายทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานอย่างโรแมนติกในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เวลาไม่นานทั้งสองก็ออกมาบอกข่าวดีว่ามีฤกษ์งามยามดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดสัญญาณว่าใกล้จะถึงเวลาเข้ามาทุกทีทางด้านหนุ่มเชนก็โพสต์ภาพผ่านทาง IG ขณะที่แพรเองเนี่ยกำลังลองสวมชุดเจ้าสาวสุดสวยที่สตูดิโอข้างหนึ่งเลยค่ะซึ่งชุดที่ใส่นั้นเป็นชุดไทยไม่ต้องบอกว่าเจ้าสาวเขาสวยสง่างามจริงๆเป็นยังไงมาชมกันค่ะ